รถตู้นะครับคันนี้นะครับเป็น ppv นะครับ Toyota นะครับ
Toyota Lucida Toyota Lucida
อ่านะครับถามพี่เสวตเลยดีกว่าพี่เสวตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับขออนุญาตทำคลิปหน่อยครับพี่เสวตคันนี้เป็นรถ ppv
อ่าเป็นเป็น Toyota Lucida
นะครับ
ปีปีเอ่อ สองพันร้อยสองห้าสี่ศูนย์นะฮะ
สองห้าสี่ศูนย์นะครับแล้วคันนี้พี่มาตกแต่งอะไรนะครับ
ใช่
roll bar รอบคันเลย
ตอนนี้ทำ roll bar รอบคันนะครับ
เมื่อกี้รถพี่มาจอดผมขออนุญาตเปิดประตูดูคันเกียร์เลย
ครับ
ว่าเป็นขับเคลื่อนแบบไหน
ขับเคลื่อนธรรมดาครับสองสองล้อธรรมดาตัวเตี้ยเลยครับ
อ๋อเป็นขับเคลื่อนสองล้อ
เป็นเป็นตัวเตี้ยเลย
ก็คือเป็นรถเอ่อ ppv ปกตินะครับที่ขับเคลื่อนทั่วๆไปนะครับขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับแต่ว่าที่เสวตมาตกแต่งเป็นแบบ
ครับ
ออฟโรด
ครับผมครับผมครับ
นะครับ เห็นบอกว่าพี่สร้างไองานตัวนี้ roll bar
ครับนี่ก็ดันกันแล้วก็ให้ลูกน้องที่เขาเป็นช่างเชื่อมเก่งเขาทำ
นะครับ ก็คือพี่ทำเองเลย
ครับ
ให้ลูกน้องทำสั่งออกแบบ
ได้ใช่ใช่
พี่ออกแบบ
ใช่ครับผม
นะครับ
สเก็ตก่อนสเก็ตแล้วก็
อ๋อได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับพี่
ก็เห็นเขาทำรถแคมป์กันเยอะช่วงนี้ก็เลย ที่ผมมีนี่ด้วยเนี่ยแล้วก็มีเต็นท์มีอะไรต่าง
อ่า อันนี้เป็นออนนิ่งนะครับเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวนะครับแคมปิ้งนะครับ
ๆข้างข้างในมันก็ อ่านี่
นี่นะครับแล้วเต็นท์มีไหมครับ เต็นท์บนหลังคา
นี่ครับ ไม่มีเลยฮะ
อ่าไม่มีนะครับ
แต่รุ่นนี้ไม่ดีหน่อยมันมันมีซันรูฟนะเราขึ้นไปได้
อ๋อนะครับมีซันรูฟนะครับ
คุณก็เปิดดูได้
นี่ครับภายในนะครับเป็นเบาะเป็นสามแถวนะครับ สองสามสามนะครับสามารถ
ครับผม หมุนได้บอกมันหมุนได้
หันหน้าหันหลังได้ปรับเป็นเตียงพับได้ไหมครับรุ่นนี้
ใช่ได้ได้ครับได้ครับข้างหลังได้
ได้ใช่ไหมครับ เลื่อนไป
ครับ
เลื่อนไปข้างหน้าแล้วปรับราบใช่ไหมครับ อ่าเป็นสไตล์ car camp นะครับกำลังมาแรง
อ่าครับใช่ครับใช่ครับ
นะมาแรงมากเลยนะครับ car camp
อ่า ช่วงนี้มาแรงเลย
ครับยางพี่ก็ใช้ เป็น ยาง mud terrain เลยนะครับนี่นะครับ
ครับใช่
ขนาด สองหนึ่งห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นฮันคุกนะครับ
ครับ
ไดนาโป เอ็ม ที ทู เป็นขับสองหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ขับสองหลัง ใช้ยางมัดก็เน้นท่องเที่ยวแบบ อุทยานลุยได้บ้างนะครับ โอ้เรียกว่ามีเกาะแก่งนะครับ รอบคันเลยนะครับนี่ครับ เป็น Toyota นะครับ Lucida นะครับผมเองก็ไม่เชี่ยวชาญเลยครับนะครับ รูปทรงก็แปลกตาไปเลยนะครับเมื่อมาใส่งาน roll bar นะครับ งานถือว่าทำเนียนเหมือนกันนะนี่นะฮะ ไว้วางนะครับ เนื่องจากนะครับมี ซันรูฟนะครับ สามารถที่จะ รับแสงนะครับข้างบน พี่ครับซันรูฟข้างบนนี้สามารถเราสามารถเปิดแล้ว
เปิดได้ครับเปิดได้
เปิดแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนได้ไหมทะลุไปได้เลยนะ
ใช่เดินขึ้นได้เลย ครับใช่
นะครับตอนนี้พี่มาแต่งไฟบาร์เพิ่ม
นี่ก็ทำบันไดนี่มีมีบันไดขึ้นนี่ตัวนี้ก็เป็นเป็นบันไดเลย
นะครับ ก็คือ roll bar ด้วยแล้วก็ทำเป็นบันไดไปด้วยในตัว
อ่าใช่ครับบันไดขึ้นได้เลยครับ
นะครับเพราะฉะนั้น จะปีนป่ายอะไรต่างๆก็สามารถที่จะ ปีนขึ้นตรงจุดนี้เลยนะครับ
นี่ก็เผื่อไว้ลากของ
อ่าเนี่ยนะครับสไตล์ car camp เลยนะฮะ นี่ ถามว่าแปลกตาไหมต้องตอบว่าแปลกตาครับ เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นมีใครใส่ขนาดนี้นะครับ นี่นะครับแอร์ข้างหลังนะ รถคันนี้นี่กี่ปีแล้วพี่
นะครับ
ประมาณกี่
หลายปี
หลายปีแล้ว
ครับใช่สิบปี
แล้วบำรุงอย่างดีแล้วอารมณ์อะไรมีปัญหาไหมครับ
ดีครับดีเลย ระบบเกียร์ทุกอย่างเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ
ครับผม
ระบบเกียร์ทุกอย่างดีหมดเลยช่วงช่วงล่างใช้ได้ดีเลย
ครับขออนุญาตดูภายในตรง คอนโซลของผู้ขับขี่นะครับ
ครับ คนขับขี่ก็เปิดได้ด้วยนะตรงนี้เปิดได้ด้วย
อ๋อนี่ครับนะครับเป็นเกียร์มือเนาะ เกียร์ออโต้แต่ว่าใช้ใช้เขาเรียกเกียร์มือนะครับ
ออโต้
โอ้นี่นะครับ เบาะด้านหน้าก็เป็น captain seat นะครับแยกซ้ายขวานะครับ มีเกียร์ออโต้เป็นลักษณะของคันเกียร์นะครับที่ใช้มือโยกนะครับ แอล สอง ดี เอ็น อาร์ Park นะครับ ที่เอาแรงบันดาลใจอะไรมาทำ roll bar รอบคันอย่างเงี้ยครับ
ก็เคยเห็นในไอ้ที่พวกซาฟารีพวกอะไรต่างๆที่มันท่องเที่ยวในสวนสัตว์ในป่าเลย
ก็ งานต่างประเทศใช่ไหมฮะงานต่างประเทศนะครับแล้วพวกนี้ต้องดัดด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ ใช่ดัดนี่เราก็ใช้เครื่องดัด
ครับใช้เหล็กอะไรครับเหล็กกี่มิลครับ
อันนี้เป็นเหล็กกลวงเหล็กเหล็กดำเหรอฮะเหล็กดำ
ครับ แล้วก็ต้องดัด
ใช่ครับ
ดัดขึ้นลูก
ขนาดนิ้วครึ่งขนาดนิ้วครึ่งมันจะขึ้นรูปง่ายหน่อย
พูดง่ายๆงานต้อง handmade ทำเอารถจอดทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องใช่ครับครับ
เพราะมีส่วนโค้งส่วนเว้า
ถอดผมถอดได้ทุกชิ้นเลยนะพวกนี้ถอดได้หมดเลย
อ๋อถอดได้
ถอดได้หมดเลย
นี่นี่นี่พี่ประกบช่วงนี้
เนี่ยผมถอดตรงนี้ได้
นะครับ อ่าจอยอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถอดตรงนี้ก็แยกแยก
ใช่ครับ หลังคานี่ก็ถอดได้ถอดยกออกได้หมดเลย
อ่า อ่าถอดได้หมดนะครับ
ทุกชิ้นถอดได้หมดเลย
อ่าพูดง่ายทุกชิ้นถอดได้หมดต่อภาษีก็ถอดออกเลย
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับ
เพราะเนี่ยเรากางออกมาแล้วมันมีชุดห้องนอนประกอบมันก็จะเป็นที่นอนครับผมที่ประกอบที่นอนนอนตรงนี้ครับผม ออกไปแล้วเนี่ยกางออกมาปุ๊บมันจะมี
ถอดก็ได้เลย
เป็นโชว์เป็น
สไตล์ car camp นะครับกำลังมาแรงนะครับ นี่ Toyota Lucida
สนับสนุนโดย วี ไอ พี สี่คูณสี่ Accessory ศูนย์แต่งรถยนต์ออฟโรดจังหวัดเชียงใหม่ที่ครบวงจร หล่อล่ำบึกต้องที่นี่ ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สอง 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 เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ด สาม ร่วมสนับสนุนช่องบกวิเชษฐ์ YouTube ดับเบิลยู ซี ที วี ออนไลน์ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เสื้อยืด หมวก สติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ ราคาย่อมเยา ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ บี เอ็ม ยู ห้าหกสี่เจ็ด แซด